รีวิวค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ไอเทน ไอเทนเองนั่งหน้าใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
โรงแรมเป็นยังไงบ้าง อันนี้อะไรจ๊ะ
นอนสบายดีค่ะ ขี้ไปแล้ว3 รอบ
ขี้ไม่ออกค่ะ
สามเลยเหรอ 3 รอบเรียบร้อย สบาย
มีอะไรอ่ะ
ข้าวต้มหมูล้วน
อืม
พวกขนมปังก็ต้องลองปะ
ไส้
กินไหม
ไอเออ
ฮะอันนี้อยากไอพลอยอันนี้ชอบ
จับยวน
อืม
ไส้อั่ว
ค่ะ
ข้าวต้มหมูเป็นไงนะไม่เอาแล้ว
กินอะไร
แสบตูด
โอ้มีอันนี้ด้วย
อืม
โคปีด้วย
ตอนนี้
เอาเขาห่อไข่จด
โจ๊กไม่มีเหรอ
โอ้มันสดใช่ปะ
โจ๊กไม่มีจ้า
เอานี้ไอเทนเอานี้อีกไหม
โจ๊ก
อยากได้ไข่กระทะอ่ะ
ไม่มีเอาอะไร
เดี๋ยวดูกัน
เหมือนนั้นเข้าเหมือนที่ว่า
มีหลายหมูล้วน
ไม่จ่าย
อ่า
คือไหมอ่ะ
อ๋อ
ไปไป ตูนคือสุดเอาจีน
ตูน
เยอะ
เออ
จีเตียจีเตีย
จีน
พี่ต้องอธิบายด้วยในการชงน้ำชาให้ปีดอยู่
ต้องจับอย่างเงี้ย
เคยเทแต่เหล้า
เฮ้ยเลย
ยูทูบเบอร์เตรียม
ยูทูบเบอร์เตรียม
จ่ายอยู่เนี่ย
เหมือนเอาไว้ตั้งอะไรโอ้ย
ปาดแล้ว
ไม่ได้รูปไม่ได้วิดีโอ
อุ้ยมันลวกหล่น
เดี๋ยวนะ
นี่นี่ต้องจีนแท้ดิ
นี่ สวย
เดี๋ยว
จับแล้วก็
ไปเลย
ร้อน
เออ
อุ้ยระวังมันหยดลงขานะ
นี่แหละวิธีการชงชา
นี่
ไม่เป็นไรล้าง ไม่
ก็ถึงมีจานมาลอง
เทปุ๊บก็ล้างมันไปด้วย
คนละจอกคารวะใคร
พอเหยียบลง
นี่อันนี้คือแตกมาหนึ่ง
ก็ต้องมีเครื่องนะ
แม่นสอง
ไข่กระทะสองนะครับ
ค่ะ กบปีสอง
ชุดเล็กสองครับ
เฮ้ยระวังระวัง
ลวง
ลองโทรศัพท์
อันนี้มันโถจริง
มันโถค่ะ
ไข่กระทะ
อันเนี้ยไข่กระทะใครจะถ่ายรูปเอามา
อยากได้นะให้แม่หนูเอานี้เหรอ
แค่นี้ก็ได้
เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไข่มันดิบ
ต้มจ้า จ้า เงียบเลย
ต้มหมู
เรากินไหมจะได้เคลียร์
ปีคาเฟ่ เป็นไงบ้างครับรีวิวอาหารนะครับ
ทำเองที่บ้านก็ได้ ละเล่นละเล่น
เลย กินโจ๊ก800ได้ไม่ไหวแล้ว
กินทั้งหมด800 บาท
เออ
แต่มันนิดเดียวนะ
นั่นนะ
เป็นคนขับ ลดราคาเท่าไหร่นะ1.8 ล้าน อ้าวรีวิวจ้ะ ไปไหนกันจ๊ะ
ขึ้นดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
ไปกราบพระ ขอ
พระขอพร
ขอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
งวดนี้
งวดนี้740
เนี่ยอ้วน เสื้อแบบนี้ เอาไหม หม้อห้อมมา
คุณก็ไปประชุม
เอาไหม
ไปถวายพระธาตุข้างบนนะคะ
วัดอุณหภูมิตอนนี้นะคะค่ะ7 คน เก็บไว้ลงแล้วนะคะ7 คนจ้า คน3ค่ะ
เหนื่อยไหม
บอกต้องบอกด้วยดอยสุเทพมีลิฟต์นะครับไม่ต้องเดินขึ้น
อ๋อโอเค เออ มารอบนั้นเดินขึ้นเฉย
แสดง
เดินขึ้น
แรงศรัทธาแรง
โอ้
จะมอง
พอแล้วนะครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ
โอ้ขอบคุณ ปากกระป๋อง
ค่ะวางไว้หน้าบ้านเลยจ้ะ
ปากกระป๋อง
ใช่ใช่ แอลกอฮอล์ไป
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่มีรีวิวนี่หว่า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มีตรง
รถไฟกับพี่พัด รถไฟกับรถไฟ เขาไม่มีตรวจของเอง
หมาเพียบขึ้นมาได้ไง
ทุกรอบครับการแต่งตัวเข้าวัด ต้องใส่
ถ่ายรูปด่วนได้นะคะสวยแบบนี้ได้จ้า
รอบที่ ถ่ายรูปครับ ตอนตะตอนย้อน
อยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เขาบอก
ไปไหนอีก ก็เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไปทางขวา
ร้อนแดดแรง
สุดยอด
หมอกหรือว่า PM 2.5
ชัวร์ชัวร์ ถ่ายไง ไม่ได้เอาขาตั้งมา ปลากระป๋อง
พอแล้วนะครับพอแล้ว
กระเช้า
ใช่
ซันบูเล
ไม่ชอบทุกอันเป็นแบบนี้
กระเช้าซันบูเล
อ่าดี
ไม่ชอบทุกอัน
ซันเล็กตอนไหน
อ๋อซันบูเล
จำไม่ได้อะ
เรานั่งไปไหนวะ
ฝนตกนะ
ไปดูนักเลงวันOFF
ซันบูเล
อย่าลืมสับอะไรนะสับตะไคร้
สับตะไคร้
นั่งเรือ
แล้วนั่ง
ที่ไหนจ๊ะนี่เหรอ
อ่ะ
ปรับได้ขยายเข้าขยาย
ใส่ได้เหรอวะ
ใส่เครื่อง
มีสองสี มันน่ารักกว่าที่เราซื้อ
เหรอเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะ
ลดให้200
อ๋อ
อันนี้รับโอนไหมคะ สีไหนสวยอ่ะ
ทีนี้ก็สวย
สีนี้เหรอ
เออแต่มันเหมือนกันหรือเปล่า อันนั้นมัน จืดๆไปอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
เออ ยูทูบเบอร์สาว อยู่ไหนคะ คาเฟ่หมาดำ จะได้เรื่องไหม ดูทรงแล้ว ดูแดดดิ โอ้โห นี่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ เมฆเมฆไม่มีเลยครับ นั่นถ่ายรูปวะล่ะ <laughs> โอ้โหอ้วน ซีด
อะไรนะ
หิวอ่ะ
กัดไฟสนาม
กัดไฟสนามเละเลย ทำไมมันน่าเกลียดจังวะดูตัวแม่งโคตรยาวเลย
ตัวนี้ดุสุด
เห็นหลังอานเนี่ยนะ
ตัวนี้ดุสุดเหรอ มันดื้อไหม
นั่งเลยค่ะ
<laughs> กัดครับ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 เลย
เนี่ย เดี๋ยวเอาเก้าอี้เข้าหน่อย
คิดว่าจะมีอยู่ในจานเลย
อยากกินบลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่
วางพื้นก็ได้
ก็อาจจะต้องอาจจะหายากินไปก่อน
ช็อกโกแลต
แต่ถ้าจะไปโรงพยาบาลก็หาหมอแดง ถ้าไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็จะได้
คือคาเฟ่หมาดำ
เสียงดัง
ยังไง
ดูนะ
คาเฟ่หมาดำ ลงรูปคาเฟ่หมาไส้กรอก
ไส้กรอก ไปไหนแล้ว
หา หนึ่งสองสาม
สู้ได้เปล่า
โอ้ยคว่ำ อุ้ยตัก
แล้วนัดไปวันไหน
รสชาติเป็นตาไหม
ไม่รู้หนูชอบของหนูมากกว่า
เนี่ยคมมา
อันนี้ใช้ช็อกโกแลตเปอร์เซ็นต์ต่ำ
นี่ขิงด้วย
เอาจริงมันไม่ขมอ่ะ
ซัดดิลองดิ ตูนชิมของร้านไปยัง ยัง
เฮ้ยเคยกิน
แล้ว
เคยกินแล้ว
จำรสชาติไม่ได้ได้กินน้อย มาไม่ถึง
มาไม่ถึง อืม
วัคซีนแกก็
อร่อยเลย นะ
วัคซีนก็ฉีดแค่เข็มเดียว
อืม
มันช็อกโกแลตราคานี่
แล้ว
นั่นแน่
จริง
ใช่
ถ้ารอได้
มันไม่พรีเมียมเหมือนระยอง
นี
นี่
่
ดีดี
แล้ว
ดี
จะ ก็
เนี่ย
เหมือน
ใช่เหรอ
จะได้ ทำทีอะไรนี่นะ
ได้แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
เตรียมการ มา
มาจากไหน
ไป
อ้าว
เลย
เอาแน่นๆ
มันไม่น่าหิวนะมันกินเค้กไปสองอัน
ระวังมันแงบมือ
ไม่เป็นไร
ลุงลัง
ไม่ไป มาแล้วมาแล้ว
วันนั้นมันไปไหน
อืม
นี่แล้ว
อืม
ฉีกเลยฉีก
ฉีกมาเลย ดิกกี้ โอ้ยเมื่อย โอ้ย มันฉกอย่างนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลย
อืม
รอรายการรอรายการรอรายการ รอรายการ
เอามาอีกอันหนึ่งไง
เดี๋ยวฉีกให้
อืม
นั่งเหมือนเดิม
ไอเทนวอออกแน่
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มีตัวนั้นด้วยนะ
ดู
เทลุเทลุ
อิ่มแน่ อืม
มุกระวังในตัวหลัง
ระวังทับมัน ได้ทุกคน โอ้นั่นมาแล้วไอตัว
เต็มเลยเดี๋ยวนะ
เอามาอีกตัวนึง โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจำได้จำได้อ๋อมองใหญ่เลย
อันนั้นคืออะไรมันรอแล้ว
บอกนอนอยู่ดีๆ
เอ้าแล้วเหรอ
ขนมเหลือไหม
พอแล้วขี้เกียจล้างมือแล้ว
พี่ตูน รักหมารักหมารักหมา อันนี้คือป่าสนจ้ะ ป่าสนริมทาง
ป่าสนครับ สนสามใบ นี่ไม่ใช่ต้นสนนะครับ <laughs> เมื่อถ่ายต้นอะไรเนี่ย
ไม่เห็นใบนี่มันไม่เห็นใบ
เออ
ไม่เห็น
นั่งยัง
มีอยู่ต้นเดียวในป่าสน
เออ
เปล่าหรอกจะบอกต้น
โอ้โหโคตรกว้างอ่ะ
มันเป็นแถวนั้นที่ปากซีนะ
ลำไยกันเหรอ ทำไมเขาไม่ออกอ่ะ
ที่
คิมิโนโตะ
ขาวใหญ่ <laughs> อุ้ยทำไมต้นกล้วยเยอะมาก
ทางลงปากช่อง
กล้วยป่า
ทางลงปากช่องป่า
อ๋อ
ยังแคบกว่านี้อีกอ่ะดูทาง
โห
เล่น
ยังไม่ทันถึงเลย หมดอายุซะก่อน
งั้นงั้น อ้าวไปไหนกัน
กลิกกลิก
<laughs> เวียนหัวไหมล่ะข้างหลังอ่ะ เวียนเหรอ
ไอเรียนเหรอ
ไม่เวียน ชึบชึบชึบ